มาค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาผัดกะเพราไข่เค็ม ใส่พริก ใส่พริกลงไป หอมแล้วนะ ยายก็จะใส่เนื้อไก่หน่อยนึง จะไม่มีไข่เค็มอย่างเดียวนะ ก็จะใส่น้ำล้างโคกนิดหน่อย เบาไฟ น้ำปลาเราไม่ใส่นะ เราใส่ซอสนิดหน่อยพอ เพราะว่าไอ้ไข่เค็มมันเค็มแล้ว แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลแล้วก็ ผงชูรส ชิมรสชาติก่อน ยายก็ปิด ไปจามซะให้เต็มที่เลยแล้วก็มาผัดต่อ ได้กินไม่ได้เลยจามจริงๆ พอผัดไก่สุกแล้วนะ ยายก็เอาไข่ขาวบางส่วนมายีใส่ เนี่ยประมาณช้อนหนึ่ง มายีใส่ให้มันเค็มแทนน้ำปลา เติมน้ำอีกนิดหน่อย เติมน้ำอีกนิดหน่อยนะมันจะน้อยไป และยายก็จะเหยาะซีอิ๊วไปนิดนึงนะ เหยาะซีอิ๊วไปนิดนึง ดำไปเปล่าอ่ะ มีพริกกระเทียมโขลกลงไปแล้วก็ผัดเนื้อไก่ให้สุกแล้วเอาไข่ขาวไข่เค็มลง เสร็จแล้วเอาไปปรุงรสด้วยน้ำตาลผงชูรสซอส แล้วก็ไข่ขาวบี้ๆลงไป เอาใบกะเพราใส่ลงไป แล้วก็เอาไข่เค็มลงไป กะเพราแดงนะ หอมหอมใช้กะเพราแดง ก็เรียบร้อย ผัดกะเพราไข่เค็ม น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ผัดกะเพราไข่เค็ม ผัดกะเพราไข่เค็มเสร็จแล้วเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ นี่ยายใช้ไข่สองฟองนะ แล้วก็เนื้อไก่ประมาณขีดหนึ่ง แล้วก็กะเพราแดง กะเพราแดงหอมมาก ตำพริกแดง กับกระเทียม เจียวให้หอม เอาไก่ลงไป แล้วก็ใส่กะเพราแล้วก็ปรุงรส ปรุงรสเสร็จใส่กะเพรา ใส่กะเพราแล้วก็เอาไข่ลงไปคลุก ถ้าเราไม่อยากใส่น้ำปลาเยอะใช่ไหม เราก็เอาไข่ขาวอะมาบี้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  บี้ มันก็เอาไปผัดมันก็จะเค็ม โอเคค่ะ อร่อยนะคะ ทานแล้ว ชิมแล้วอร่อยค่ะ